โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยผมจะลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยอินเทอร์เน็ตใช้การไม่ได้เลยนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงสำหรับเจ้าตัวทอมสันเสือขาวนั่นเองนะครับผมก็เข้ามาแล้วตัวนี้แบบเท่มากๆนะครับใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บ Nookerzone เลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือ เก้าสิบเก้า บาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัส Free Fire บางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้า บาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยสำหรับเจ้าทอมสันตัวนี้ค่าสถานะ damage สองระยะหนึ่งอาจจะไม่ได้ดีอะไรมากนะครับบางคนอาจจะชอบลั่นสองซะมากกว่าไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า patch นี้เนี่ย patch ที่แล้วสิสามารถปรับแต่ง skin ปืนได้แล้วนะครับผมเลือกใช้ skin นี้ค่าสถานะของตัวอื่นก็ได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าพี่สักม่วงหมดเท่าไหร่นะครับผมจริงๆผมทำคลิปลงใน TikTok ผมไปแล้วนะครับว่าผมหมดไปประมาณ หกพันแปดร้อยยี่สิบห้า diamond นะครับผมได้มาสามเซตด้วยกันก็คือจะเป็นตัวสักม่วงตัวนี้นะครับผมสักม่วงผู้ชายก็คือแลกเอานั่นเองนะครับแล้วก็ของผู้หญิงเนี่ยออกในระหว่างที่กำลังเก็บโทเค็นแลกของผู้ชายนั่นเองนะครับแล้วก็สักทองก็ออกมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าสักฟ้ากับสักดำของผมมันไม่ออกเลยผมอยากเก็บสักฟ้ากับสักดำมากกว่านะครับผมเพราะว่าในคลังที่ผมดองไว้เนี่ยมันมีสักทองอยู่แล้วนั่นเองแต่ว่าสักฟ้ากับสักดำเนี่ยยังไม่มีดองไว้นั่นเองเนาะนะครับผมก็จะมีสักม่วงผู้หญิงนะครับตัวนี้ที่แบบว่าออกมาในระหว่างการเก็บโทเค็นแรกของผู้ชายก็ถือว่าเป็นโบนัสละกันนะครับแล้วก็สักทองเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับผมถ้าใครดูคลังผมแบบบ่อยๆเนาะก็จะเห็นว่ามันมีสองอันในตอนแรกนะครับผมตอนนี้ก็มีสามอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสักดำกับสักฟ้าผมไม่ได้มีเก็บแล้วก็คือมันไม่ออกเลยนะครับผมในการในระหว่างการเก็บโทเค็นแลกสักม่วงชายก็คือมันไม่ออกสักฟ้ากับสักดำให้ผมเลยนั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรรอครั้งหน้าและกันถ้ากลับมาอีกผมจะเก็บสะสมสักฟ้าแล้วก็สักดำนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ได้ของที่เป็นรางวัลใหญ่หมดแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในวันนี้วันที่สองเนาะกิจกรรมที่จะมาในคืนนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นั่นเองนะครับผมเป็นชุดครูพละนะครับผมนี่ชุดครูพละก็จะเป็นแนวนี้เลยนะครับผมอุ๊ยแนวนี้นะครับก็จะเป็นทรงผมแบบว่า ยาวๆนะครับลากไซลากไซนิดหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกลากไซหรือเปล่าแล้วก็มีเสื้อแบบว่าเสื้อคลุมนะครับผมเสื้อคลุมเหมือนเสื้อวอร์มครูพละแล้วก็กางเกงวอร์มรองเท้าผ้าใบแบบนี้เลยนะครับผมชุดนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับสังเกตทรงผมเนี่ยผู้หญิงสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับผู้ชายก็จะออกแนวดูแบบผมยาวๆเกาหลีเกาหลีหน่อยนะครับ taste ดี taste ดีส่วนผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบผู้หญิงห้าวๆนะครับผมผมสั้นๆอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับตัวชุดก็เป็นชุดวอร์มแบบนี้เลยนะครับผมจะมาพร้อมกับไอซ์วอลคุณครูนี่เลยนะครับไอซ์วอลคุณครูแมวเหมียวนะครับเมื่อกี้เป็นคุณครูพละอันนี้เป็นคุณครูแมวเหมียวนะครับผมดูแบบลิ้นจุกปากดูแบบแอะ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 หน่อยนะครับผมอันนี้นะก็จะมีกระดานนะครับผมมีกรอซ่ามีลูกซองควงมีอูซี่แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นกองหนังสือด้วยนะครับแล้วก็มี เอ็ม พี สี่สิบ ด้วยและเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกับแบบว่าตัวที่เขียนเป็นตัวปืนเนี่ยกำลังแบบดึงเข้าสมองของคุณครูแมวนั่นเองไม่รู้ว่าเป็นคนครูหรือเป็นนักเรียนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าถือไม้น่าจะเป็นอ่าน่าจะเป็นคุณครูนะครับผมแต่แบบดูเออเออนิดนึงดูตาเหล่ด้วยนะครับผมไอซ์วอลตัวนี้ก็จะมาคืนนี้นะครับผมตั้งแต่วันที่สามนะครับผมไปจนถึงวันที่สิบสามตุลาคมเลยนั่นเองวันเดือนนี้ก็เดือนตุลาคมแล้วเนาะนะครับผมก็เริ่มต้นด้วยตัวชุดครูพละเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวทอมสันเสือขาวเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็กิจกรรมคืนนี้น่าจะเป็นตู้แปดเพชรเออตู้ไม่ใช่ตู้แปดเพชรตู้แปดทีนะครับผมเริ่มต้นที่เจ็ดเพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมเติมปุ๊บรับเพชรสูงสุด สามพันสามร้อยสามสิบสาม diamond ด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวกิจกรรมเติมเพชรในคืนนี้ตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่เจ็ดตุลาคมนั่นเองนะครับผมเติมปุ๊บก็จะได้เพชรมาเติมปุ๊บก็จะได้รับเพชรเพิ่มเติมปุ๊บก็จะได้รับกล่องสุ่มเพชรอะไรแบบนี้โบนัสสูงสุด สามพันสามร้อยสามสิบสาม diamond เอาไปเลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปกิจกรรมสำหรับวันที่สี่นะครับผมตัวนี้ก็เป็นของสักม่วงอีกแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นท่าเปิดตัวตัวนี้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่าสกายวิงท่าวงจักรโบยบินท่าเปิดตัวอันหรือว่าแอนิเมชันเนี่ยก็จะมาในวันที่สี่แล้วนะครับผมน่าจะไม่สี่ก็ห้าน่าจะวันที่สี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นั่นเองนี่เป็นไงอย่างเท่นะครับผม ผมคิดว่าน่าจะมาเป็นตู้แปดนะอันนี้คือคิดว่านะครับผมอันนี้คือเวลาแบบผู้ชายใส่นะจะเป็นแบบตัวนกแบบนี้เลยเหมือนตอนที่เราขี่สกายวิงนกเนี่ยลงมาจากฟากฟ้าเลยผมชอบท่าลงมากๆเลยคือเท่มากๆแล้วก็เวลาผู้หญิงใส่นะครับผมเวลาผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่เอามาให้ดูกันแบบเผื่อสาวๆจะจัดกันนะครับผมก็เป็นแนวๆนี้เลยนี่ผมชอบท่านี้มากๆเลยอะแบบเวลาแบบมันผ่านกล้องไปแล้วมันก็ค่อยแบบ landing ลงมาแบบเท่ๆนะครับผมตัวนี้ก็มา วันที่สี่นั่นเองนะครับผมสำหรับท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินตัวนี้นั่นเองน่าจะอยู่สักประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันประมาณนี้นะครับแล้วก็คลังแสงอาวุธนะครับมีคนถามกันเข้ามาว่าพี่คลังแสงอาวุธรอบหน้าจะมีปืนอะไรบ้างเดี๋ยวเราเอาปืนเก่ากันก่อนนะครับก็จะมีเป็นฟาร์มาสนะครับผมที่เป็นปืนเก่าที่อ่าที่ยังอยู่นั่นเองนะครับผมสำหรับฟาร์มาสตัวนี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นตัว ยู เอ็ม พี นะครับผม ยู เอ็ม พี ที่ยังอยู่นั่นเองนะครับผมส่วนลูกซองควงกับ เอ เอ็น เนี่ยจะถูกเอาออกแล้วก็แทนที่ด้วยปืนอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมจะเป็นหนึ่งเลยอยู่ในหมวดของ Assault Rifle นะครับผมจะเป็นเจ้าตัว อ่าไหนว่าไหนว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผม Destiny Guardian ตัวนี้นี่ตัวนี้นะครับเทพเจ้าสายฟ้านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวลูกซองนะครับผมสำหรับลูกซองนี่เลยนะครับ Green Flame Dago หรือว่าเจ้าซองตัวนี้นะครับนี่โอ้โหซองตัวนี้มันดูอลังการงานสร้างเหลือเกินนะครับผม damage หนึ่งอัตราในการยิงสองนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มานะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยมันมีปืนเวลแปดมาด้วยก็คือ สี่สิบ เลเวลแปดตัวนี้เลยนะครับผมโคม่าโซนิกนะครับโคม่าโซนิกตัวนี้ก็เป็น damage สองอัตราในการยิงหนึ่งนะครับผมแต่ว่าผมชอบใช้ค่าสถานะของตัวเจ้างูมากกว่าหรือว่าตัวเลเวลเจ็ดนะครับผมแต่ว่าใครชอบเอฟเฟกต์ชอบเสียงนะครับผมหรือว่าชอบเอฟเฟกต์การสังหารเมื่อหมดตี้ก็ตัวนี้เลยนะครับผมจะมาด้วยนะครับผมในคลังแสงอาวุธรอบหน้านั่นเองนะครับผมนี่เสียงแบบปิ้ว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 นะครับผมตัวนี้นะก็จะมาตั้งแต่วันที่หกตุลาคมนะครับผมไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนเลยสำหรับคลังแสงอาวุธรอบนี้นะครับผมสรุปแล้วกิจกรรมจะมีอยู่สามกิจกรรมด้วยกันนะครับผมเอ้ยสี่กิจกรรมนะครับก็คือคืนนี้มีสองกิจกรรมนะครับผมเป็นชุดครูพละไอซ์วอลแมวเอ๋อแล้วก็จะมีเป็นตัวกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมรับโบนัสสูงสุดสาม สาม สาม สามนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวท่าเปิดตัวเจ้านกโบยบินนะครับผมคู่กับสักม่วงนั่นเองเนาะแล้วก็มีคลังแสงอาวุธนั่นเองนะครับผมที่เรามาอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับทอมสันเดี๋ยวผมจัดเลยดีกว่านะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ diamond ฮะ เอาดีๆคนดู เอาดีๆ what แคปเลย อะไรครับเนี่ย โอ้โห my god โอ้ my god ออกเลยครับผม คืออะไรได้จริงหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันอะไรครับเนี่ยได้เลยเหรอเฮ้ย โอเคนะครับผมก็ได้มาแล้วแต่ว่าเน็ตหมุนเน็ตหมุน เน็ตหมุน โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ก็แล้วกันใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอันนี้ใช้เน็ตมือถืออัดคลิปนะครับผมเพราะว่ากลัวคนดูคิดถึงนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู